กันอยู่ดีมีความสุขถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งที่ความลำบากยากแค้นบ่ได้มากำไก่เขาแม่นบ่สุทัศน์นะ
แม่นแล้วพะยะค่ะเก้ากระหม่อมก็เห็นคือพระองค์นั่นละพะยะค่ะประชาชนส่วนใหญ่ก็อยู่ดีบ่มีฮอนแม่นมีคนทุกข์คนยากนะก็มีส่วนน้อยเป็นธรรมดาแล้วพะยะค่ะ
พระองค์เพคะ
ว่าจังไดน้องตา
ตอนนี้ท่านเข้าก็เดินทางมากลางดงพงป่าแล้ว แม่นุ่มนี่ก็อดเป็นห่วงพระองค์บ่ได้เพราะว่าสัตว์สาราสิ่งในป่านี่มันหลายเพคะ
เป็นพ่อคนแนวได้
แม่นุ่ม แม่นุ่มนี่จะบอกพระองค์นี่พึ่งระวังไว้นะเพคะ
ระวังสิ่งใดกันน้องตับ
ระวังงูนี่จะตอดแขน ระวังแตนนี่จะตอดขา ระวังหมานี่สิกัดเขา ระวังเต่านี่จะกระตูดนะเพคะ ขนาดมอมฉันจะไปอาบน้ำในลำธารมอมฉันยังมาป่าไป เพราะว่ามอมฉันนี่ยาน
ย่านสิ่งใดกันน้ำตับฮะ
ยานปีเขาหิง
ปีเขาหีโอ้ปีเขาหีมันพยายาม
ไอเบน ตอนหนาพักพักจะเราหีเราแต่
ว้ายมึงนักก็กูนี่เดี๋ยวดิ
ว้ายน้มตับ
ไม่อยากเพคะ
ข้าเนี่ยเว้าเนี่ยเว้าตำบักหุ่งใส่หอยใส่ข้าวปุ้นนะเจ้านี่นะ
ไม่อย่างน้าบาทเนี่ย
คือวางสั่ง
เว้าตำปลาตำดกไป เอาละนี่เราก็เดินทางไกลถึงบ้างแล้วเรานี่รู้สึกหิวน้ำซะแล้วฮะทหารกับน้ำมาให้เราเสวยหน่อยแล้ว
ขอเดชะพะยะค่ะพระองค์น้ำน้ำเบิดพอดีพะยะค่ะ
เฮ้
พวกเจ้านี่ประมาทเลิกเลิกไปแค่บอกว่าหน้าไม่เพียบเพียบพร้อมเนี่ยฮะฝนตกปุ๊บไปไหนก็มาตกเอา
ท่านอามาตย์เบิ่งดูละอามาตย์ไทยบนเข้ามาหลายผู้หลายคนทั้งเขาเดินทางมาไกลน้ำมันก็เลยเบิดพอดีสนอกครับ
สักษาบ่ได้พวกเจ้าต้องไปหาน้ำไม้พระองค์เร็ว
ถ้าฉะนั้นพระองค์ประทับรออยู่ดีจะเข้าเดี๋ยวก้าวกระหม่อมสิกลับมานำน้ำมาถวายพะยะค่ะ
ไปพวกเจ้าไปทางนี้ไป
เราไปไปหาหิบน้ำ
นมตับมันหวดกายเราได้แล้ว
มันเป็นหมอนวดเก่าเพียงเลย ซึ่งเป็นกะหรี่เก่าพร้อมเลย
พี่น้องเอ้ยเทื่อนั้นอำมาตย์เจ้าเตรียมการฟ้องคำหวังข่าวองค์ผู้มีให้ข้าวตายแดดิน ให้สมุนไพรข่าวปลอมโตเป็นโจรป่าข้าพาค่ำให้สิ้นหวังเอาหน่าพอพญาว่าโตเป็นคนซอยองค์ไส้ให้รุดพ้นว่าสั่นพี่น้อง
ไม่ละไอเบน
เฮ้ย
เสียงไผ่นะ
ทางพี่
ทางคุณเพื่อนทางคุณ
นี่บอ ผาคำข่าวลูกพ่อพญาเมือง มื่อนี่ ได้เป็นมันตายของมึงจริงแท้ บ่มีไผแล่จ้องซอยเหลือมึงดอก คงได้ตายหมดหมดอยู่กลางดาวป่าไผ่นี่ละ
ข้าวบ่อยมันจะใส่ลงตับ
โจร
เห็นมาเลี้ยงงัวที่ทงนี่แหละพะยะค่ะ
นี่พวกเจ้าเป็นไผกันบังอาจสิมาปล้นเรา เรานี่ก็องค์ชายผาคำโอรสของพญาทรงธรรมกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองแห่งนี้นะเว้ย สิเป็นไผบัวทนหรอก เพราะมือนี้ คือวันตายของมึงเว้ย เฮ้ยสหาย ผู้ชายน่ะฆ่าให้เบิด
เฮ้ย
ส่วนผู้หญิงน่ะ เอามาข่มขืน
ตับตับตับมึงไปซอยพวงไปแล้วไปแล้ว
จะเห็นอย่างมอบฉัน
โอ้ยเจ้าเมียผู้ขาไปตัวแล้วส่วนผู้ขาเนี่ย
หูปาก
เอา
มันก็เป็นตาสิแตก สี่ปีสี่สองเทียบ เอาจ้า
เอา ก็เก่งสนะ จัดการเว้ย
โอ้ยตับตับ
เฮ้ย
ตาใส่ละ
พวกดาบมาทางนั้น
อ๋อ คอยขีดสิ
ถ้าพวกเจ้าอยากตายก็เข้ามา
ระวังนะผมจัดการเลยฟันคอเลยพี่ค่ะ ไปไหนพวกมึงอ่ะ
เข้ามาเลย สะเก็ดดาวเข้าตาแล้ว
คนละเดียว
ตายซะองค์ไส้ผาคำ
โดนกระจอกญาติพ่อไปยิงโอ้ย
พระองค์เป็นยังไงแน่พะยะค่ะ ธรรมะ มนุษย์ตับล่ะ
เอาเอาเอาตับ ตับลาโอ้ยไปทางไหนเนาะเมียผู้ขาเนาะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันเห็นคนสีอึ้ง
โอ้ยแสบตูดซะเหลือเกิน โอ้ยเป็ดเอ้ย
เองนะ
กูสิปามึง
มึงก็ที่ปากู
โจรมันค่อยไง
โอ้ บักอาดบอยไงเด้อกูเห็นแล้ว
ไม่ใช่แต่ว่ามันเง่าอยู่กูว่า
แสบแสบ
พระองค์เจ็บหมองใดบ่พะยะค่ะ
เรานี่บ่เป็นอย่างดอก ถ้าบ่ได้แม่นางคนนี้มาซอยชีวิตเราไว้ เรานี่คงตายเป็นผีเฝ้าป่าแห่งนี้ไปแล้ว
ไปนั่งกันสั่น
แม่นาง เราขอบใจเจ้าหลายๆที่ซอยชีวิตเราไว้ เรานี่ก็องค์ชายผาคำ
องค์ชาย
เจ้านี่ไม่น่ามาจากไหนกันเหรอ
มีนางมาวันดีเจ้าค่ะ
ส่วนฉันนี่นั่งมาบ้านน้ำค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวันน้ำบ่คือดอก
นี่หยัง
วันมรณาซะมึง
กูจะไม่ได้กลับประเทศอีก
วันดี
เนี่ยฝรั่ง
รูปเจ้านี่ก็งามน้ำเจ้านี่ก็ม้วน เรานี่รู้สึกถูกชะตากับเธอซะเหลือเกินนะ บุญคุณที่เธอซอยชีวิตเล่าไว้นะ บ่ว่าสิเป็นแก้วแหวนเงินทองแพร่สบายต่างๆเล่านี่สิคนจัดหาให้เจ้าสู่สิ่งสู่อันในวันดี
เฮ้ย เขาบอกว่าเขาเป็นองค์ชาย เขาบอกมึงว่าเขาเป็นองค์ชายมึงก็สิเสือเขาจะบอกว่าดี อ้าวล่าหนีนี่น่ะ คันบ่แม่นองค์ไส้มันสิมีองค์คลักษ์หลายปานนี้บ่
ว่าเป็นเขามาหาเก็บเห็ดตาโลติ
เฮ็ดเฮ็ดตาโหลอีหยังเบิ่งเบิ่งในหน้าตาเขาไม่ได้ผู้รอๆงามๆนั่นน่ะ
เอาไม่เทอะไรแบบนี้มัน
เอาจังสิเดี๋ยวข่อยสิไปจัดการเองถ้าข่อยบอกอีหยังน่ะให้พวกเจ้าเออเออเนาะๆไปข่อยนำเด้อ
ให้ไหลไปตามน้ำเลย
ให้ไหลไปตามน้ำแล้วเดี๋ยวข่อยไปจัด
โอเคค่ะ
ให้ให้ให้น้ำไหลอยู่ใส
โอ้ยฝนตกมาแห้งเลยดิ
เอาบ่
ถือว่าโศกเข้าข้างน้องเลยคิดสิวางแผน
เสียงดี
ขอเป็นแฟนวันองค์ไปอยู่กินกับอาย บ่อยากคืนเมื่อบ้านเฮือนซานบ้านเก่า หนีจากความโศกเศร้าและกำโอมนมอง หนีจากญาติพี่น้องเสือขอดวงสา แล้วจังมีคำจาต่อไปในตอนนี้
ว่าจังใดกันวันดี
พระองค์ไปคะ ทรัพย์สินมีพอใส่ บ่ขาดสนอืดอยากบ่ลำบากยากแค้นประการแท้สิ่งใด แต่ว่าใจนั้นน้อย ยังคอยเปลี่ยวเดียวดาย
ตอดเขาตอดเขาตอนนี้
คิดอยากมีสายสองกำไก่ให้มันแล้ว แนวเป็นสาวมาใด บ่มีไผมาเกี่ยวกาย
อีหลีบอกวันดี
แนวว่าสู่สีสอนนางน้องหากบ่มี
อ่า อ่า อีนี่ก็ใจถึงแต่ว่า
ฟังพนังจะตาน เท่าคิดอ่านอยู่ในอกหัวใจตกขาลงก้มพักกันสองเบื้อง นางว่าเป็นสาวขึ้นบ่มีคนมาเกี่ยวกาย ใส่บ่มีคู่สอนนอนแรงข้างแต่ลม เจ้าผู้พัวดอกอม ชมงามมาน้องนาดปาถนาอยากได้มาเป็นแก้วมิ่งเมีย ปุ่นปากก้อนกุนเกลือให้มาพบเห็นกัน จิตกสันนาวอนอยากความนอนนำเจ้า ละพออยากจูงแขนเข่าพาขวัญป้อนไข่ พาไปเป็นลูกสะใภ้ พญาเจ้าผู้นำเมืองเดนองเอ่ยเดนอ นี่
อีหลีบอกพระองค์
ก็ชัดๆแจ้งๆในหูความแพ้วพางนางสิเอารางวัลเป็นอีหยังน้อน้องเป็นหยาค่าหยาปองเงินทองไอ้บ่ว่าสิให้คนจัดหาแต่งให้พระนางน้องแมนสุอันหรอกนี่
โอ้ยพระองค์อันเงินทองบานันของกำนันบ่ได้เกี่ยว นางอยากได้โตเจ้า เป็นผัวสอดวังสองสนองพระองค์
เจ้าไฟสูงเกินไปแล้ว เจ้า มันโมจากป่าสุแผ่นดินต่ำเดี๋ยวกับข้อขาดลงแล้วโต
พ่อมันบ่ขาดดอกมีแต่สตายหีมันละสิขาดนะ
โอ้ยอย่าสตาหีขาดเด้
ว่าเอาดาบมากูฟันหีหาเด้นะ
โอ้ยหนีแต่งงงอยู่
ใจเย็นๆก่อนสุทัศน์พิทักษ์ท่านอมาตย์กับกัน วันดี
เพคะ
เจ้านี่อยากได้เล่าเป็นผัววาสันเถอะ
แม่นแล้วเพคะพระองค์
เรานี่ก็รู้สึกถูกชะตากับเธอเหลือเกินนะ อีกทั้งยังเป็นคนเก่งกาจสามารถ บ่ยานหอดอริสัตตุอันตราย วันดี เอาเป็นว่าเล่านี่ ตอบตกลงคำขอจากเธอนะ
ขอเดชะพระยาค่ะพระองค์ พระองค์พระยาค่ะ เรื่องนี้นะ พระองค์ทรงสิมาปรึกษาเสด็จพ่อเสด็จแม่ก่อนบ่พระยาค่ะพระองค์
บ่เป็นอย่างดอกเล่านี่ตัดสินใจแล้วนะ
เฮ้ยเป็นน้อง เป็นหยังองค์ชายเขาก็ใจง่ายคักแท้เลยนี่แม่
สงสัยพระองค์จะทรงพระหำคืน คืนแห้งหรอกว่าเบียด
วันดี เรานี่สิยกขบวนขันหมากไปสู่ขอเธอ แต่ว่าพ่อกับแม่บ้านอยู่อูนอนของเจ้าอยู่ใส่กันฮะ
แม่อยากให้ให้
พระองค์เพคะ
เป็นอย่างวันดี
เสือตระกูลของฉันนั้นยังผู้เดียวเหลืออยู่ พอไม่มีปอดเมียนตายเกี่ยงมันบ่ยัง
ตาย ตายแล้วตาย ตาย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 แล้ว อีแม่ถือความคืนที่พอลมพองตายเลย พอพองมาตายง่ายเด้
ครอบครัวของหม่อมฉันนะก็ถือโจรปล้นขึ้นจากพระองค์นี่แหละไหมคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องของหม่อมฉันนะตายหมดเลยไหมคะพระองค์
ตายไปเลยบอกว่าดี ได้ยินบ่เสียหน้าอามา ชีวิตของนางน่าสงสารซะเหลือเกิน เอาจังสีสวัสดี พี่สิรับเจ้าเข้าไประวังน้ำตั้งแต่ตอนนี้ สิดูแลเจ้าให้ดีสมกับเจ้าซอยชีวิตพี่ไว้ ไปเสนาอามา เดินทางนับตั้งแต่ตอนนี้เลยไป
พระองค์พระยาค่ะผู้หญิงคนนี้ว่านาไว้ใจเก่ากระหม่อมขอให้พระองค์ระวังตัวไว้ด้วยเด้อพระยาค่ะ
เฮ้ย มาเที่ยวปลากูอยากได้เมีย
มันเหี่ยวผู้ใหญ่ไปนะ
บอกจะไหนก็บ่ฟังเลยดี
จากเก้าก่อนในตอนต้น ฝูงคนฟังอย่าเฝ้าบน แฟนอย่าด่วนสับสนนิทานพ่วงก็เป็นเข้าตายายเท่าอย่าห่วงนอน มีบทสับบทสอนตุ้มเตือนบาดฟังเสียงหลานขอเลี้ยงคำก่อนตอนนิทานในตอนนี้ อาจารย์เขียนก่อนให้แปลงเป็นสารออกมา ว่า นี่ละหมอลำซา ระเบียบมาหอดแล้วเสียงแซวทวงอยู่ทั่วกันเดนอ พันละนาบทบัน นิทานกันนำสมัยแต่บ่ไล่ลาละของเดิมมุนเขา คอยติดตามไปเด้อเจ้าหมอลำเฮามีหลายอยู่ อดสาฟังเป็นหมู่ ม่วนลูกหลานจนซอดเศร้า ฝูงคน เท่าจังตาเอาเมื่อเดนอ ผู้ฟัง เอ่ย
ทูลเชิญองค์ชายเสด็จกับวังพะยะค่ะ